สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่นะคะ จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด V นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหา Altis ตัว หนึ่งจุดแปด V นะคะรุ่นท็อปสุดนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะเพราะว่ารถคันนี้สวยงามมากๆเลย นะคะสภาพนี้คือสภาพแรกเข้านะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะเอมมี่ก็ทำการรีวิวสดๆให้กับลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกันเลยนะคะคันนี้นะคะปี สองพันสิบแปดนะคะราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะและเป็น Altis หนึ่งจุดแปด V ปี สิบแปดนะคะบอกเลยว่าเป็นรถใช้งานแค่ สี่ ปีนะคะแต่สภาพ สวยงามมากๆนะคะสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะไม่เคยพลิกคว่ำนะคะไม่เคยชนหนักกับสีกอไม้ไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะคะไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะคะมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชมพร้อมกันกับเอมี่ได้เลยนะคะว่ารถคันนี้เข้าใหม่สภาพสวยงามแค่ไหนนะคะชมกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะคันนี้นะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นนะคะโครเมียมชั้นบนนะคะคาดยาวตลอดตัวหน้ารถเลยนะคะมาพร้อมกับไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะแล้วไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ อย่างสวยงามเลยนะคะกระจังหน้าด้านล่างเป็นสีเทาเข้มนะคะตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินค่อนข้างสวยงามเลยนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียนเจ็ดกไก่ททงเจ็ดสองสองศูนย์กรุงเทพมหานครค่ะนะคะใครชอบคันนี้แคปป้ายทะเบียนคันนี้มาได้เลยทักไลน์เอมมี่ได้เลยนะคะที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนะคะหรือโทรหาเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หกค่ะ นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะอยากมาลองชมลองขับนะคะมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมาแล้วติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะรถเข้าใหม่นะแต่ว่าสภาพแรกเข้าคือดีมากๆสีสวยหมดเลยนะคะไม่มีประวัติการทำสีเคลมสีมาแน่นอนค่ะนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสี two-tone นะคะแม็กสภาพดีนะคะไม่มีร่องรอยการปีนฟุตบาท นะคะแม็กสวยนะคะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะอาทิตย์ที่หนึ่งเจ็ดค่ะ นี่นะคะ สภาพแรกเข้าคือ โอเคนะคะไม่มีประวัติการชนหนักแน่นอนนะเราเช็คมาแล้วผ่านการ คิว ซี มาเรียบร้อยนะคะในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้านะคะพับเก็บนะคะแล้วก็ปรับทิศทางปรับไฟฟ้าหมดเลย คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะฟิล์มเนี่ยประมาณแปดสิบเลยรอบคันนะคะค่อนข้าง private นะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อ สำหรับด้านในนะคะตัว หนึ่งจุดแปด วี เดี๋ยวด้านในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะคุมโทนออกมาได้สวยงามมากๆนะคะแล้วก็ดูแลง่ายมากๆนะคะในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะสภาพดีมากๆนี่คือรถแรกเข้านะคะรถสภาพเข้าใหม่เลยคือสวยงามมากๆแทบจะไม่ต้องเก็บงานหรือปรับสภาพเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะแต่ทิศทางนะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวนี้ออกป้ายแดงเนี่ยเหยียบล้านเลยนะคะมีล้านแน่นอนนะออกป้ายแดง ในส่วนของตัวนะคะพวงมาลัยนะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะมี multifunction ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว ลูกเล่นนะคะมี Paddle Shift เข้ามานะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด วี นะคะแล้วก็ Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเดี๋ยวเอมมี่นะคะพาลูกค้าสตาร์ทพาชมดูด้านในนะคะดูเลขไมล์กันนะคะ สตาร์ทแล้วค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะในส่วนของตัวหน้าจอนะคันนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลค่ะนะคะเดี๋ยวรอเลขไมล์ขึ้นสักครู่คันนี้เลขไมล์ใช้งานไปนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะในส่วนของตัวคันนี้นะคะหน้าจอก็มีหน้าจอตั้งแต่โรงงานนะคะพร้อม Navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำมีมาให้เรียบร้อยแล้วนี่น่าจะเป็นผู้ใช้เก่านะคะเดี๋ยวรอ reset ใหม่ก็ อ่านี่นะคะตำแหน่งบอกทิศทางได้เป๊ะมากๆเลยนะคะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะลูกค้าค่ะ ในส่วนของตัวแอร์คันนี้แอร์ออโต้นะคะ นี่เลยนะเป็นแอร์ออโต้ค่ะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่ง นะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะโตโยต้าตีนี้บอกเลยว่าเกียร์ออโต้ขั้นของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ที่แบบ เข้าง่ายไม่หลงเกียร์นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะพวกแบรนด์หลักๆแบรนด์อื่นนะคะเกียร์เนี่ยเป็นแนวตรงนะคะบางคนเข้าเกียร์จะหลง นะอย่างตัวของโตโยต้าเนี่ยทุกรุ่นเลยนะคะเราจะรู้เลยนะว่าตึกแรกคือตัว P ถอยหลังแน่นอนนะตึกที่สองเป็นเกียร์ว่างแน่นอน นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยอ่ะโอเครู้แล้วว่าเป็นเกียร์เดินหน้าคือมัน เราจับจังหวะได้ถูกอะเข้าเกียร์ง่ายไม่หลงเกียร์แน่นอนนะคะนี่ก็ถอยหลังโรงงาน นี่นะคะในส่วนของตัวคันนี้นะคะ ที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะคะแล้วก็ ที่พักแขน สวยงามนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย multifunction แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะแล้วก็สามารถนะคะรับสายวางสายพูดผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะ นะคะสำหรับรุ่นนี้ คอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะสวยงามนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะ นะคะกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะแล้วก็ เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะเปิดฝาท้ายจะอยู่ ใต้เบาะคนขับนะคะ นะคะในส่วนของตัวนี้นะคะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะ ในส่วนของตัวที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังสำหรับ หนึ่งจุดแปด วี นะคะบอกเลยว่า ดูไฮโซมีคลาสมากๆนะคะเพราะว่า เลิศมากๆค่ะนะคะมีที่เสียบ ยู เอส บี ด้านหลังให้ถึงสองจุดด้วยกันนะคะตำแหน่งนี้ก็ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะคะเดินทางไกลนะคะแบตโทรศัพท์หมดแบต power bank หมดหรือต้องการเสียบ ยู เอส บี นะเสียบได้เลยนะคะถึงสองหัวด้วยกัน นะคะ บอกโอ้โหบอกบอกบอกเลยว่ารถสวยมากๆนะรถแรกเข้าเลยนะรถเพิ่งเข้าเมื่อวานนะคะคันนี้ สภาพคือสวยมากๆเลยนี่คือรถแรกเข้านะสภาพแรกเข้าก็คือแบบไม่ต้องเก็บงานเลยนะ คันนี้สวยงามมากๆประวัติเคลมหนักๆไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศค่ะ มาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับในส่วนของตัว หนึ่งจุดแปด วี คันนี้นะคะที่เก็บสัมภาระก็เหมือนเดิมเลยนะคะกว้างไม่มีร่องรอยการติดแก๊ส แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ ยางอะไหล่ถุงข้อมือไม่แรงนะคะมีให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของตัวนะคะน็อตตามจุดสำคัญต่างๆนะคะก็สวยงามนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานไม่มีร่องรอยการชนนะคะการแกะแงะไขให้ชมกันใกล้ๆกันเลย นี่ค่ะนะสวยงามมากๆนะคะ Altis หนึ่งจุดแปด วี คันนี้นะคะปี สองพันสิบแปด เลยนะเป็นรถระดับผู้บริหารใช้เองเนี่ยคันนี้ ป้ายแดงเนี่ย เหยียบล้านแน่นอนนะตอนนี้ตกอยู่มือสองเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเพียงเดือนละเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะคันนี้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะแบบโครเมียมแท้ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ นะคะ สวยงามมากๆคันนี้นะคะสำหรับ หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด นะคะใครที่ตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะอยากให้มาลองชมลองขับที่บริษัทเรานะคะ ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงนะคะคันนี้นะเติมน้ำมันล้วนนะคะเติมรองรับ อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะรถก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ท่านเลยนะพาชมเสียงห้องเครื่องกันนะคะ นี่ค่ะนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันแปด นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะมีความทนทานมากๆนะคะแล้วรุ่นนี้นะบอกเลยว่ามีไฮนั้นการดูแลถูกมากๆจริงๆนะคะ น็อตนะคะตามฝากระโปรงต่างๆนะคะสวยงามหมดเลยไม่มีร่องรอยการใช้การชนนะคะไม่มีร่องรอยการแกะฝากระโปรงนะคะ นี่เลยนะคะน็อตจุดสำคัญต่างๆนะคะหม้อน้ำเดิมโรงงานแน่นอนเช็คได้ค่ะนะคะแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ ของเหลวแบตเตอรี่นะคะทางเราเช็คให้จัดการให้หมดนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะออกไปจากเราพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ นี่ค่ะน็อตอีกจุด นะน็อตฝากระโปรงน็อตเบ้าโช้คนั่นคือสำคัญเลยนะคะ สวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะฝากระโปรงหน้าเดิมโรงงานแน่นอนนะคะสติกเกอร์จากโรงงานตามกนะคะวางตำแหน่งเดิมนะคะแผ่นกันความร้อนโรงงานสวยมากๆเลยนะคะไม่มีเชื้อรา นะคะคันนี้นะคานหน้าคานเดิมโรงงานหรือเปล่าให้ชมกันนะคะ นี่เลยนะคะคานเดิมโรงงานแน่นอนนะคะนี่ ลูกค้าสามารถขอสำเนารถคันนี้นะคะเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะว่ารถคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์กี่ครั้งเคลมมากี่ครั้งนะคะสามารถตรวจสอบได้หมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจนะคะตัว Toyota Altis หนึ่งจุด แปด วี นะคะรุ่นท็อปสุดเลยระดับผู้บริหารคันนี้นะคะปี สองพันสิบแปด รถเข้าใหม่นะคะราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะขับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะโปรขับฟรี เก้าสิบ วันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็แล้วแต่สามารถออกรถได้หมดเลยนะคะทุกจังหวัดนะคะ โอนจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนแน่นอนค่ะนะคะติดต่อเอมมี่ได้เลยที่ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะหรือลิงก์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้แล้วนะคะสอบถามรายละเอียดการผ่อนเพิ่มเติมนะคะทักไลน์มาหาเอมมี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ